สวัสดีครับคุณนาวินครับ
สวัสดีครับคุณอมรินทร์
ก็พบกันอีกครั้งนะครับเช้าวันเสาร์นะครับวันนี้วันที่12สิงหาวันแม่ นะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ สภาพ การซื้อขายและก็สภาพอากาศ เห็นมีฝนตกติดต่อกันทั่วประเทศทุกวัน
ครับทั้งอาทิตย์เลย
นะ ใช่ครับผมดูพยากรณ์อากาศนะวันที่ผ่านมา7วันเนี่ยทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสาน ฝนตกเกือบทุกวัน บางวันได้ 35% พื้นที่แต่ส่วนใหญ่จะเป็น
ใช่
60-80% ครับมีผลกระทบยังไงกันบ้างครับเชิญครับ
ก็ทำให้การประมูลยางก้อนถ้วยนะครับของพี่น้องเกษตรกรนี้หลายๆกลุ่มก็ได้เลื่อนวันประมูลออกไป เพราะว่าฝนเพิ่งมาหยุดตกเมื่อวัน ศุกร์วันเสาร์เนี่ยครับ พฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ย
ครับครับ
เพิ่งหยุดตก
ครับ
นอกนั้นก็ตกทั้งสัปดาห์เลยครับ
ครับเดือดร้อนกันหมดใช่ครับผมก็ได้รับข้อมูลจากพี่น้องเกษตรกรเยอะแยะเลยว่าเปิดตลาดไม่ได้
ทำให้ผลผลิต
ยางน้อยบ้างอะไรบ้างครับ
ใช่ อย่างน้อยมาก
ครับ
ก็ไม่ได้ประมูล กันเลยก็ได้เลื่อนนะครับผลผลิตออกมาน้อยพ่อค้าที่เปิดร้านรับซื้อก็ไม่ค่อยมียางเหมือนกันได้แต่ได้น้อยครับได้ยางน้อย
ครับ ครับ
ก็คือได้
งั้นวันนี้คุณนาวินมี ข้อมูลตลาดมาแชร์เช่นเคยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่อัปเดตราคายางกันหน่อยครับ
ครับเชิญครับ
ก็ ยางก้อนถ้วยสดนะครับ ยางก้อนถ้วยสด ซื้อกันอยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่19บาทขึ้นไปนะครับ
ครับผม
ก็ปรับตัวขึ้น จากปัญหา ฝนที่ฝนตกนะครับทำให้พ่อค้าแข่งขันกัน
ครับ ครับ
จากอาทิตย์ก่อน18บาทขึ้นไปเดี๋ยวนี้ก็19บาทขึ้นไปครับตอนนี้
ครับคือปริมาณยางออกตลาดน้อย ก็เลยต้องแข่งขันกันนะครับครับ
ใช่ครับ ส่วนยางประมูลนะครับยางประมูลก็ประมูลกันอยู่23บวกครับ
ครับ
ราคาสูงสุดที่ได้โดยเฉลี่ยนะครับ
ครับ
ก็3บาทขึ้นไป
ครับ
นี้ยางประมูล ส่วนยางเครปก็ซื้อกันอยู่หน้าลานนะครับ23 24ครับแล้วแต่ลาน ส่วนยางเครปตัดหน้าลานนี่ราคาที่ตัดหน้าลานเป็นพ่วงนะครับก็อยู่27ขึ้นไปครับ27บาทขึ้นไปตอนนี้นะครับ
ครับ
ส่วนยางก้อนแห้ง ก็ปรับตัวขึ้นมา29 บาทขึ้นไปครับยางก้อนแห้งศรีสะเกษนะครับ
ครับ ครับครับครับ
คือแห้ง2 เดือนถึง3 เดือน
ครับ
อันนี้ก็คือ ราคาท้องถิ่นเนาะ
ครับ
ท้องถิ่นกับราคาพ่อค้า ส่วนโรงงาน นี้ เศษยางโรงงานก็ปรับเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็เริ่มแต่35 บาท
ครับ
35 36 37แล้วแต่โรงนะ
ครับ ครับ
ก็ปรับมานิดหน่อย
ราคา100%นะครับ
ใช่ครับ 100% ครับอันนี้เป็นราคา DR 400ส่วนกยทก็ยังทรงๆเหมือนเดิมก็ยัง40
ครับ
บาทขึ้นไปอยู่ครับ
อ๋อครับ
กยทยังยืนราคา40 บาทขึ้นไปอยู่
ครับ
ส่วนยางเครป เปิดกันก็อยู่ที่37 บาทขึ้นไปครับ โรงใหญ่ๆนะครับ
ครับ
ยางเครป37 บาทขึ้นไป จากนั้นเรามาดู ยางแผ่นพวกยางแผ่นยางลมควันนะครับก็ยังราคายังทรงๆ เดิมอยู่นะครับ ก็ประมาณยางแผ่นนี้44 บาทขึ้นไปยางลมควันก็45 บาทขึ้นไป
ครับ
ยางแผ่น ชั้น1ก็44 บาทขึ้นไป ยางแผ่นหนา42ยางคัตติ้งก็เท่าเดิมครับ
ครับ
41ยางแผ่นบาง ก็42 บาท
ครับ
ส่วนน้ำยางนี่ปรับขึ้นมาหน่อย แต่ว่าชาวสวนก็ยัง36 บาทขึ้นไปเหมือนเดิมนะ
ฮะ
ราคาชาวสวนส่วนน้ำยางลานเนี่ย ขึ้นไป39 บาทครับขึ้นมาบาทหนึ่งครับ
ครับ ครับ
จากนั้นเรามาดูราคาตลาดล่วงหน้าต่างประเทศครับโตคอมหรือ JPX นะครับ
ครับผม
เปิดตลาดเมื่อวันจันทร์ อยู่ 197.3 เยนนะครับ
ครับ
วันศุกร์มาก็ปิดเท่าเดิม
ฮะ
ถึงแม้ว่า กลางๆสัปดาห์นี้จะลงไปได้ถึง196นะครับแต่ก็ยังไม่หลุด195แนวรับนะครับ
ครับ ครับ
ก็ ปิดเท่าเดิมเลย ไม่เปลี่ยนแปลงครับจากจันทร์ไปศุกร์ ก็อยู่ที่ 197.3 เยนนะครับ
ครับ
ส่วนตลาด เซี่ยงไฮ้ Future Exchange นะครับ เปิดตลาดเมื่อวันจันทร์อยู่ 9,373 หยวนต่อตันนะครับ ปิดเมื่อวันศุกร์นี้ก็อยู่ที่ 9,470 หยวนต่อตันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น
ครับ
ครับปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่วนยางแผ่นจีนนะครับ ยางแผ่นจีนนี้เปิดวันจันทร์อยู่ที่ 11,940 ปิดวันศุกร์นี้ก็อยู่ที่ 12,985 หยวนต่อตัน ก็ปิดเพิ่มขึ้นครับเสร็จ
ครับ
ยางแผ่นจีน
อันนี้พูดถึงว่าเขาส่งมอบเดือนมกรานะครับเดือนส่งมอบเดือนมกรา
ตลาดจีนที่พัก
ครับตามนี้นะครับปี24เดือน1
ครับ ส่วน ครับส่วนยาง TSR สิงคโปร์นะครับ
ครับผม
TSR 20 สิงคโปร์นี้เมื่อวันจันทร์ก็เปิดอยู่ที่ 127.8 นะครับ ปิดเมื่อวันศุกร์ก็อยู่ที่ 129.3 ก็บวกขึ้นมานิดหน่อยครับ
ครับผม
ขึ้นมาได้ ทีนี้เรามาดูน้ำมัน น้ำมัน WTI นะครับ ก็ยัง ทรงตัวอยู่ 83 บาร์เรลต่อดอลลาร์อยู่ครับ
ครับ
ช่วงนี้ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาจากสัปดาห์ก่อนมาสัปดาห์นี้ก็ยังเท่าเดิมครับ
ครับ ครับ
ยังทรงตัว
ครับ
ทองคำทีนี้ทองค
ครับ
ำนี้ เปิดตลาดวันจันทร์อยู่ที่ 1979.1 ออนนะครับ ต่อดอลลาร์
ครับ
ปิดเมื่อวันศุกร์ อยู่ที่ 1945.7 ออนต่อดอลลาร์ก็ปรับตัว ลดล
ครับครับ
งนิดหน่อย
ครับ
ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องค่าเงินเนาะค่าเงินเยน
ครับ เอาเย็นก่อนนะฮะ
ค่าเงินเยนต่อดอล อยู่เปิดวันจันทร์อยู่ที่ 141.67 เยนนะครับต่อดอลลาร์ปิดเมื่อวันศุกร์นี้ อ่อนค่า ปรับตัวเพิ่มขึ้นคืออ่อนค่าลงค่าเงินเยนต่อดอลลาร์อ่อนค่าอยู่ที่
ครับ
144.95 นะครับ
ครับก็ตก 0.2395 ต่อ1 บาท ครับ
ถ้าแปลงเป็นบาทนะอันนั้น
ครับครับครับอันนี้เป็นตารางนี่เป็นเงินบาทครับ
ครับทีนี้มาดูค่าเงินบาทเรา
ครับ
ค่าเงินบาทต่อดอลลาร์เปิดเมื่อวันจันทร์จะอยู่ที่ 34.67 ปิดเมื่อวันศุกร์จะอยู่ที่ 35.05 บาท
ครับ
นะครับต่อดอลลาร์ก็ อ่อนค่า เป็นผลดีต่อการส่งออกครับอ่อนค่าขึ้น
ครับ ครับ
มา
ประมาณ50 ตังค์ ครับคร่าว
ใช่ใช่
ๆครับ
ก็เป็นผลดีต่อภาพรวมการส่งออก ขึ้นมานิดหน่อย
ฮะ
<laughs> ยังไม่มากไม่มายครับ
ครับ
ส่วน ข่าวสารเกี่ยวกับยางธรรมชาตินะครับ ที่มานะครับที่มาของข่าวมาจาก กองเศรษฐกิจการเกษตรระหว่างประเทศ รวบรวม จากสถิติ การค้าของกรมศุลกากรณวันที่ 4 เดือน 8 นะครับ
ครับ
เปรียบเทียบยางธรรมชาติของไทยเราเมื่อ ปีก่อนคือปี 65 ช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนา ก็จะอยู่ที่ 5 ปี 65 นะครับ 50,205 ปี 66 อยู่ที่ 34,400 34,712 อันนี้น่าจะเป็นหน่วยเขาไม่แจ้งมานะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นหน่วยตัน ก็เขาแจ้งว่าลดลง 30.86% นะครับ
ฮะ
เปรียบเทียบเมื่อ มกรา เดือนมกราถึงมิถุนาปี 65 กับปี 66 แสดงให้ถึงการใช้การส่งออกที่ลดลงของประเทศเรานะ
ครับ
30.86%
ครับ
อันนี้ก็เป็นข่าวสารที่มีเพื่อนๆแชร์เข้ามาในกลุ่มนะครับ
ครับ ก็ผมก็คุยกับทางพ่อค้าที่อยู่สิงคโปร์นะครับ เขาก็บอกว่าประเทศจีนหันไปซื้อจากเวียดนามกับ
ครับ
พม่าเสียเยอะ นะครับลดปริมาณการซื้อจากเมืองไทยค่อนข้างเยอะ นะก็ต้องวิ่งหาตลาดกันใหม่แต่ว่าอีกทางหนึ่งก็โรงงานที่ผลิตล้อรถยนต์จากจีนเนี่ย ย้ายมาอยู่ในเมืองไทยก็เยอะครับ <laughs> นะฮะเขาก็มาเปิดเองแหละแทนที่จะต้องไปซื้อผ่านไปทางจีนเนี่ยเขามาเปิดโรงงานเองในเมืองไทยก็เยอะครับ
ครับ ใช่เพราะเขาน่าจะมองว่าไทยนี่เป็นแหล่งผลิตยางพาราที่ระดับ
ใช่ทีนี้เรา อาจจะส่งออกยางดิบน้อยลงแต่ว่าเราเอามาแปรรูปเป็นยางล้อรถยนต์เพิ่มขึ้น
ครับก็น่า
เป็นไปได้ว่าเป็นแบบนี้ครับ
ครับ ก็ สรุปราคายางก็สรุปได้ประมาณนี้นะครับคุณอมรินทร์เดี๋ยวขอเชิญคุณอมรินทร์พูดเรื่องต่อไป
ครับผม ครับผมขอเพิ่มเติมนิดนึงว่าอันนี้ตลาดของไทยนะครับ เหลียวดูตลาดต่างชาติแล้วก็แวะ มาเที่ยวชมตลาดไทยบ้าง <laughs> นะครับอันนี้เป็นตลาด TFEX เป็นยางตัวเดียวกันนะครับยางแผ่นรมควันชั้น3ที่ซื้อขายที่ญี่ปุ่นแต่ว่าซื้อขายผ่านตลาด
ได้
TFEX ในเมืองไทย พอดีว่า
ครับ
อาทิตย์นี้ปิดเท่ากันกับตลาดที่เซี่ยงไฮ้ที่เมื่อสักครู่คุณนาวินได้พูดถึงนะครับ คือ 46 บาท 79 สตางค์นะครับ
ครับ
ต่อตันอันนี้เขาซื้อขายเป็นสัญญานะครับ แล้วก็อันนี้ในตลาดญี่ปุ่นเองก็
ครับ
46 บาท 70 อันนี้งวดส่งมอบของเดือนสิงหานะครับปลายเดือนนี้เขาจะส่งมอบปลายเดือนนี้ นะครับราคาอยู่ที่ 46 บาท 70 ต่อกิโลนะครับ แล้วก็เทรนด์ราคานะครับอันนี้พูดถึง ของส่งมอบสิ้นเดือนนี้นะครับเทรนด์ราคาอาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามันลง มาดีขึ้นเอาวันสุดท้ายนิดหนึ่งนะครับจะเห็นว่า ราคาปิด เปิดแล้วก็ราคาปิดของวันสุดท้ายเนี่ยมันห่างขึ้นไปนิดหนึ่ง นะครับ
ครับ
ทีนี้วันนี้ผมจะ ขออนุญาตพูดถึง เริ่มต้นก่อนคือคลิป2คลิปที่เราทำมาเนี่ยมีคนสนใจพอสมควรนะครับคุณนาวินครับ
ครับ ครับขอบคุณ
ฝากขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เปิดดูนะครับคลิปแรกเนี่ยมีผู้ชม 9,000 กว่าคน นะครับคลิปที่2ถึงวันนี้เนี่ย 5,000 กว่า นะครับก็ถือว่าใช้ได้มีคนกดเข้ามาดูกดลงกดไลค์อะไรรวมๆกันก็100 กว่านะครับ ถือว่าโอเคเพราะเป็นคลิปแรกที่เราทำมานะครับแล้วก็คลิปเพิ่งออกมาได้2คลิปเองนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเผื่อว่าใครฟังแล้วสนใจคิดว่ามีประโยชน์อยากจะให้ช่วยขอร้องว่ากดไลค์กันบ้างนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแนะนำเพื่อนๆให้ดูกันบ้างนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจให้พวกเราทำต่อนะครับเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอาชีพอะไรแต่ทำตรงนี้เพราะว่าอยากจะพูดคุยกันเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องซีรีส์ที่เราว่าเราจะทำนะครับ คือเรื่องของ เกษตรกรมืออาชีพนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดกันเรื่องการทำกราฟเปรียบเทียบราคาหรือว่าทำ benchmark ไปแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดต่อเรื่องอำนาจต่อรอง นะครับทำไมถึงต้องพูดเรื่องพวกนี้นะครับก็ขอย้อนกลับไปทำ สรุปเรื่องกราฟเปรียบเทียบราคาอีกสักนิดนะครับ ครั้งที่แล้วผมได้บอกว่าเราควรทำกราฟราคาของเราเอง นะครับว่า ราคาเราแต่ละสัปดาห์ที่เราเปิดขายเนี่ย เทรนด์มันเป็นยังไงเราขึ้นหรือเราลงเราเก็บราคาไว้ในขณะที่เราต้องเปรียบเทียบหา เอาตลาดที่เขามีมาตรฐาน มีสินค้าที่มีมาตรฐานมาเปรียบเทียบกับราคาของเรานะครับถึงแม้ของเขาจะเป็นยางแผ่นรมควันชั้น3ของเราเป็นยางก้อนถ้วย แต่เปรียบเทียบได้เพราะว่าเราวัดช่องว่างระหว่างราคานะครับ อย่างที่ผมบอกว่า ช่วงบางช่วงที่มันขึ้นแบบนี้หรือบางช่วงที่มันลงแบบนี้มันต้องมีเหตุผล เพราะอะไรมันถึงลงเพราะอะไรมันถึงขึ้น เราต้องหาเหตุผลแล้วเราทำมาปรับ ทำให้เราได้สูงขึ้นขนาดนี้แล้วก็ลดลงขนาดนี้ตัดออกไปนะครับให้ได้มากที่สุด นะครับ มีคนเขาทำงานวิจัยเยอะมากนะครับในเมืองไทยนี่แหละนะครับ แล้วเขาบอกว่าเกษตรกรไทยเนี่ยเสียเงินไปมากมายมหาศาลกับการกินเหล้าและดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลัง นะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่า เงินที่เกษตรกรโยนทิ้งไป เพราะว่าไม่ได้ดูไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ย น่าจะสูงกว่าค่าเหล้าที่เสียไปแต่ละปี นะครับเพราะว่า เราทิ้งไปบาทหนึ่งหรือ2บาทต่อครั้งเนี่ย ทั้งปีเรามีออกมากี่ตันลองคิดดู1 ถึง 2 บาทต่อกิโล ทั้งปีเรามี1,000 ตันก็1 ถึง 2 ล้านบาทเราโยนไปเฉยๆวันไหนที่เราขัดสนเงินลองนึกดูว่าถ้าเรามีไอ้2ล้านนี้มันจะช่วยแค่ไหน มันจะดีขึ้นบ้างหรือเปล่านะครับลองคิดดูนะครับ ใครอยาก ดูรายละเอียดอีกครั้งกลับย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องอำนาจต่อรองนะครับ ทำไมต้องพูดเรื่องอำนาจต่อรองนะครับ ลองดูนิดนึงผมจะย้อนกลับไปดูกราฟที่เราบอกมาสักครู่นะครับแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ย เกษตรกรไทยถูกทำให้เชื่อว่า ราคายางพาราเนี่ยมันขึ้นลงกับราคาน้ำมัน เพราะว่ายางพารายางน้ำมันเนี่ยเขาสามารถทำยางสังเคราะห์ได้และยางสังเคราะห์สามารถนำมาทดแทนยางพาราได้ อันนี้เราก็เชื่อมานานหลายหลายปีแล้วนะครับแล้วก็มีการพูดกันแล้วพูดกันอีก ในช่วงที่ราคาน้ำมันตกต่ำเนี่ย นะครับบางทีลงมาถึง 20-30 ดอลลาร์ก็มีนะครับ ในช่วงที่ราคาน้ำมันตกต่ำเขาก็บอก นี่แหละคือเหตุที่ทำไมราคายางตกต่ำ แต่ท่านลองดูในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยราคามันขึ้น นะครับ แต่ราคายางมันลง นะครับ ผมเชื่อล่ะเดี๋ยวเขาก็ต้องมีคำอธิบายที่สวยๆหรูๆเท่ๆมาให้เราฟังว่าทำไมยางมันถึงลงเพราะว่าประเทศนั้นก็มีขายประเทศนี้ก็มีขาย ก็พูดได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็รับฟัง แต่มันรู้สึกเหมือนกับว่า ในหมู่บ้านเราเนี่ย มี เสี่ยรถบรรทุก มี เฮียเจ้าของปั๊มน้ำมัน มีท่านผู้ใหญ่บ้าน ที่ค่อนข้างมีอิทธิพล แต่ละท่านก็ผลัดกันเลี้ยงฉลองความสำเร็จในการทำธุรกิจ หมูเห็ดเป็ดไก่เหล้ายาปลาปลิ้งพร้อมนะครับ แต่ไอเราบ้านเกษตรกรนี่เราไม่ค่อยจะมีงานเลี้ยงกับเขา และแถมเขาก็ไม่ค่อยเชิญเราไปกินกับเขาด้วย <laughs> อันนี้มันฟังดูมันใช่ไหมก็เป็นเรื่องที่ท่านต้องนำไปคิดนะครับ นั่นเพราะอะไร นะครับ ผมก็จึงนำเสนอเรื่องเนี่ยอำนาจต่อรอง ท่านมีอำนาจต่อรองกับเขาหรือเปล่าเวลาคนอื่นเขาคุยกันเขามีอำนาจต่อรองเขามีอะไรในมือ ที่ท่านไม่มีหรือเปล่านะครับ อำนาจต่อรองเนี่ยมันมีปัจจัยของมันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกอำนาจต่อรองเนี่ยคือความสามารถในการกำหนดราคาและเงื่อนไขการขาย ท่านยิ่งมีอำนาจต่อรองสูงท่านยิ่งกำหนดราคาและเงื่อนไขได้ ถ้าท่านไม่มีอำนาจต่อรองท่านก็กำหนดไม่ได้ นี่ผมพูดมาหลายเวทีหลายปีแล้วแต่ว่าโดยมากเป็นแกนนำเกษตรกรหรือเป็นข้าราชการที่มาฟังนะครับไม่ค่อยได้พูดให้กับตัวเกษตรกร ตัวจริงเสียงจริงมาฟังมากนักนะครับ ทำไม สินค้าเกษตร จึงไม่ใช้ราคาขายแต่มาใช้ราคารับซื้อ สินค้าทุกตัวเนี่ยในโลกนี้ท่านมองไปมองซ้ายมองขวาดูในร้านไหนก็แล้วแต่เขาใช้ราคาขายทั้งนั้น ผู้ผลิตเป็นผู้ตั้ง ใครผลิตสินค้าอะไรมาก็ตั้งราคาขายเอาเอง แต่สินค้าเกษตรไม่ใช่ ไปใช้ราคารับซื้อ เพราะอะไรเพราะอำนาจต่อรองครับ ท่านไม่มีอำนาจต่อรองท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะตั้งราคา ในการได้มาซึ่งราคาสินค้าเกษตร ในส่วนอื่นในทั่วโลกเนี่ย เขาเรียกว่ากระบวนการค้นพบราคา เมืองไทยไม่ค่อยมีครับมีน้อย เมื่อสักครู่ฟังคุณนาวินพูดถึง ราคา ยางก้อนถ้วยที่ขายส่งลานทั่วไปอะไรเงี้ยราคาประมาณ 18-19 บาท แต่พอเป็นตลาดประมูลเนี่ยตก
ครับ
23 บาท
ครับ
ทำไมถึงห่างกัน เพราะเวลาท่านจัดประมูลเนี่ยท่านเพิ่มอำนาจต่อรองให้ตัวเอง ไอ้อำนาจต่อรองเนี่ยมันทำให้เพิ่มขึ้นมาทันทีเห็นอยู่4 บาท ถึงแม้ตลาดประมูลในเมืองไทยนะที่ผมประสบมาเห็นมานะ จะมีเรื่องรั่วเรื่อง ไม่ประสิทธิภาพไม่เต็มร้อยเนี่ยเยอะมาก แต่ท่านดูสิขนาดเป็นแบบนี้เนี่ยราคามันขึ้นมา 3-4 บาท ต่อกิโล ปีหนึ่งสมมุติท่านออกมา1,000 ตันเนี่ย ในกลุ่มนะสมมติกลุ่มท่านมีอยู่1,000 ตันเนี่ย 3-4 บาทนี่ 3-4 ล้านบาทที่ท่านโยนทิ้งไป นะครับ ปัจจัยของอำนาจต่อรองมีอะไร ปริมาณต้องสูง ยิ่งสูงยิ่งดี หมายถึงในกลุ่มของท่าน เทียบกับในจังหวัดหรือพื้นที่ ถ้าท่านเปิดตลาดทุกครั้งมียาง 200-300 ตัน 200-300 ตันเนี่ย ผู้ซื้อจะแห่กันมาเยอะ นะครับ คุณภาพสินค้าดี ท่านตรวจเข้มท่านไม่ปล่อยให้ยาง2 มีด 3 มีด มายุ่งกับยาง8 มีด ท่านคัดเลือกเอาเฉพาะยาง8 มีดส่ง ท่านไม่ยัดไส้ไม่มีสมาชิกคนไหนที่เอาเปรียบคนอื่นเอาเศษขี้ดินเอาเศษอะไรต่างๆยัดเข้ามานะครับ ท่านทำแบบนี้ได้ต่อเนื่อง ท่านมีชื่อเสียง นะครับผู้ซื้อจะแข่งกันซื้อ ทำไปสัก 2-3 ปีราคาจะดีขึ้นแน่นอน แทนที่ท่านจะโยนทิ้งปีละ 2-3 ล้านบาทท่านก็ได้ไอ้ 2-3 ล้านบาทนี้ใส่กระเป๋า มาแบ่งกันระหว่างสมาชิก กลุ่มก็ มีสถานะการเงินที่ดีขึ้นโอกาสที่กลุ่มจะมีกำไรในช่วงสิ้นปีก็สูงขึ้น มันยังมีปัจจัยอื่นที่ทำให้ราคาดีขึ้นนะครับที่เราจะพูดในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนจะทำเรื่องพวกนี้ได้นะครับย้อนนิดนึงคือท่านต้องมีการทำเปรียบเทียบราคาถ้าท่านไม่เปรียบเทียบราคาไม่มีทางที่ท่านจะรู้ ว่า performance หรือว่าประสิทธิภาพของกลุ่มท่านดีขึ้นหรือแย่ลง ว่าผู้บริหารชุดปัจจุบันเขามีความสามารถหรือไม่ นะครับวิธีการขายท่านขายถูกหรือยังนะครับ เห็นอยู่แล้วเนี่ยเปรียบเทียบระหว่างการส่งยางเปล่าๆกับการจัดประมูลเนี่ยราคาต่างกัน 4-5 บาท 3-4 บาทเนี่ย ชัดเจนว่าวิธีการขายมันมีส่วน นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องคิดว่าท่านจะขายยังไง ผู้แทนของท่านมีความสามารถในการขายแค่ไหน นะครับวิธีการขายโปร่งใสพอไหมที่ทำให้พ่อค้าเขาเชื่อ พ่อค้าไม่เชื่อก็ โอกาสจะได้ราคาดีก็ไม่มีเขาต้องเผื่อ พ่อค้าซื้อนี่เขาไม่มีทางที่จะปล่อยให้ตัวเองขาดทุนครับเขาก็ต้องเผื่อ ถ้าเผื่อท่านคุณภาพดีทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งออกมาความไอการเผื่อของพ่อค้าก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง ยิ่งเขาเชื่อท่านมากเขายิ่งเผื่อน้อยยิ่งเขาเผื่อน้อยกำไรท่านก็เพิ่มขึ้น นะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติ ประเด็นสุดท้ายเนี่ย ช่วง หลังๆเนี่ยมีการพูดกันเยอะเรื่องข้อมูลตรวจสอบย้อนกลับ อันนี้ผมถือว่าเป็นส้มประมาณ10 เข่งหล่นลงมาใส่หน้าตักท่าน เกษตรกรแต่ละคนในเวลานี้ส้มหล่นมาเป็นเข่ง ท่านรู้ตัวหรือเปล่าผมไม่รู้ ผมจะเรียนให้ท่านฟังว่า แต่นี้ต่อไปเนี่ย โรงงานยางรถยนต์เนี่ย ถ้าเขาจะส่งยางไปประกอบเป็นรถยนต์ในยุโรปในอเมริกานะครับ197 ประเทศนะครับที่เป็นผู้ร่วมลงนามใน ความตกลงกรุงปารีสนะครับเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมนะครับ197 ประเทศเขาตกลงกันว่า ไม่ว่าใครจะส่งสินค้าอะไรที่มีส่วนมาจากสินค้าเกษตร จะต้องมีข้อมูลตรวจสอบย้อนกลับไปถึงสวนของเกษตรกรแต่ละคน อย่างละเอียด เกษตรกรเป็นใครมาจากไหนมีที่ดินกี่ไร่ ปลูก พืชปลูกผักปลูกยางกันยังไงมีปริมาณเท่าไหร่พิกัดดาวเทียมอยู่ตรงไหน นะครับใช้น้ำเท่าไหร่ใช้ไฟเท่าไหร่แหล่งน้ำมาจากไหนแหล่งไฟมาจากไหน ถางป่าบ้างหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ข้อมูลเหล่านี้ถ้าไม่มีเขาส่งไม่ได้ คือถ้าเผื่อว่า บริษัทยางรถยนต์จะส่งยางไปประกอบเป็นรถยนต์ที่ยุโรปหรืออเมริกาหรือ197ประเทศ แล้วไม่มีข้อมูล จากเกษตรกรไปด้วย เขาส่งไม่ได้ ทางปลายทางเขาไม่รับ อันหนึ่งนะ สอง เขาไม่สามารถจะโมเมข้อมูลขึ้นมาเองได้ เขาเขียนเองไม่ได้ ช่วงนี้ผมเห็นเยอะเลย ไปถึงตลาดแล้วไปนั่งเขียนกันนะว่ามาจากไหนคนชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย ของส่งแล้วเนี่ยมันต้องมานั่งเขียน เก่งหน่อยก็พิมพ์ใน Excel แล้วก็ส่ง ผิดกฎหมายหมดเลยนะครับเนี่ย มีโทษปรับมีโทษจำคุกแล้วถ้า ไปถึงปลายทางเนี่ย แล้วเขาจับได้ว่ามีการโมเมข้อมูลเหล่านี้มาเนี่ย โอ้ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเสียหายขนาดไหน ตามกฎแล้วเนี่ยเขาต้องมาขอเกษตรกรแต่ละคน เกษตรกรแต่ละรายแต่ละคนต้องอนุมัติให้เขาเอาข้อมูลตัวเองไปใช้ ข้อมูลเหล่านี้เขาเรียกข้อมูลส่วนบุคคล ถ้าไม่อนุมัติให้ใช้ในแต่ละครั้งนะครับหมายความว่าอาทิตย์นี้ส่งของอนุมัติทีนึงอาทิตย์หน้าก็ต้องส่งของต้องอนุมัติอีกทีอีก ถ้าไม่อนุมัติแต่ละครั้งเขาเอาไปใช้ไม่ได้ ถ้าเขาเอาไปใช้เนี่ย โดนตรวจสอบขึ้นมาเขาเดือดร้อน เดือดร้อนหลายหลายตลบเลยนะครับ เพราะฉะนั้น มันอยู่ที่ท่านละ ท่านเกษตรกรทั้งหลายเนี่ยท่านจะทำยังไง ไอ้ข้อมูลเนี่ย ไม่ให้ผมคิดว่าคงไม่ได้สายไปแล้วเพราะมันรวมกัน197ประเทศแล้ว ไม่ให้คงไม่ได้ แต่จะให้เนี่ย ท่านได้อะไร อันนี้ผมพูดให้ฟังนะท่านก็ไปคุยกันเอาไปคิดกันเอาว่า ควรจะได้อะไรบ้างไหมจากการทำข้อมูลเนี่ยแล้วก็ท่านต้องตรวจสอบท่านต้องอัปเดตข้อมูลตัวเองอยู่ตลอดนะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ก็ต้องบอกเขา เปลี่ยนบ้านเลขที่ก็ต้องบอกเขา ซื้อที่ดินเพิ่มขายที่ดินไปลักษณะที่ดินเปลี่ยนแปลงแหล่งน้ำแหล่งไฟเปลี่ยนแปลงท่านต้องอัปเดตตลอด ไอการทำงานอย่างเงี้ย ท่านควรจะมีอะไรตอบแทนไหม นะผมก็แนะนำเฉยๆนะท่านก็ลองไปคุยกันเอาผมไม่รู้ผมหาเรื่องให้ทะเลาะกันหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่า บอกให้ฟังว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจำเป็นและเป็นเรื่อง ที่เป็นอำนาจต่อรองอย่างหนึ่งของพวกท่านที่พวกท่านน่าจะนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ นะครับแต่บอกให้ฟังว่า ไอ้จะไม่ส่งเนี่ยคงยากละ ยังไงท่านต้องหาทางที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ แล้วก็ ร่วมอย่างไรให้ท่านมีได้รับผลประโยชน์ที่เหมาะสม นะครับเท่านั้นเองนะครับ ครับวันนี้ก็มีประมาณนี้ไม่ทราบว่าเวลามันได้หรือเปล่าไม่รู้นี่ คุณนาวินมีอะไรเสริมไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรเสริมนะครับคุณอมรินทร์
ครับถ้างั้นคราวหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องเกษตรกรจำเป็นกับเกษตรกรมืออาชีพและแกนนำกลุ่มมืออาชีพนะครับว่ามี ความจำเป็นมีความแตกต่างอย่างไรในการ ทำให้เกษตรกรมืออาชีพ ได้ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับ เราเป็นมืออาชีพเนี่ยเราถึงจะได้ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นเราถึงจะได้ ยอดขายที่เพิ่มขึ้น อย่างที่ผมเรียนแล้วเนี่ยว่า ผมเชื่อว่า ท่านโยนรายได้ที่ควรจะได้เนี่ยทิ้งไปมากกว่าค่าเหล้าที่ท่านจ่ายทั้งปี แน่นอนเลย <laughs> นะครับ ก็แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องวิธีการขายนะครับ ครับผมก็อย่าลืมว่าฝาก พี่น้องทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็กรุณาแนะนำมานะครับ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราคิดว่าเราทำอะไรผิดหรือว่า พูดผิดตรงไหนก็แนะนำกันได้นะครับ ฝาก ติดตามคุณนาวินกับผมนะครับต่อไปในคลิปสัปดาห์หน้านะครับ ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับคุณนาวินครับ
ครับสวัสดีครับ